สวัสดีครับนานะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกับ คุยกัน test คัน รอบนี้ก็เรียวโกะบาริสต้าครับถ้านานาสังเกตเนี่ย กำลังกระลิกกระลีกันอยู่เลย เดี๋ยวมาตีไล่หาตัวกัน ส่วนที่ผมบอกไว้ว่าเดี๋ยวอาจจะมีปรับเปลี่ยนก็คงจะปรับจริงๆนะครับน่าจะโอเคกว่าน่าจะ work กว่านะ เปลี่ยนเป็นแบบ คุยกันหลัง test หาคันมา test ก่อน test เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันอีกทีหนึ่ง นานาจะได้เห็นภาพด้วยว่า action คันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง น่าจะโอเคกว่าแบบเดิม ก็ส่วนตัวนี้ก็แหม แค่ขยับมาหน่อย โอ้สายจมจากคราวก่อน เหมือนเดิมนะครับตีหาตัวสัก 2-3 ไม้ ลืมเคลียร์สาย หลังจากตกคราวที่แล้ว เนี่ยมองฝั่งซ้ายผมจะกำลังขึ้นคีบกันเลย คันส่งเหยื่อดีนะครับ เวท 8-25 ก็จริงแต่ ส่งเหยื่อดีเลยไปได้ไกลกว่านี้แหละผมว่าเพียงแค่ว่าผมไม่ได้เคลียร์สาย ตอนนี้น้ำในบ่อค่อนข้างเสีย สำหรับน้าๆที่ถามเข้ามาว่านะครับตกไพลอต คันสักเท่าไหร่ดีครับ 10-20 ไหมล่ะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่น้าเลยครับแต่ขอแบบ เอาเป็นสัก 10-20 นี่เดี๋ยวมาว่าเซนคันกัน ถ้าโดนโฉบนะ หรือผมเคาะโดนหญ้า โฉบอยู่ นั่นไงเห็นพายน้ำไปแล้วครับ2 ทีติด เซนคันได้ ส่งเหยื่อก็อย่างที่เห็นเลยครับเคลียร์สายเสร็จแล้ว ลอยละลิ้ว ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า พี่เขาจะโดนสักตัวไหม นะหลายคนอาจจะแบบ ก็ IMZ นี่นะมันก็ต้องส่งเหยื่อดีสิ ลอกก็มีส่วนครับคันก็มีส่วนอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าลอกดีแล้ว คันไม่ดี ดีดเหยื่อสะบัดเหยื่อไม่ค่อยไปอ่ะเหยื่อมันก็ไม่ค่อยไปนะครับ นะอีกไม้หนึ่งก่อนพักกล้อง เปลี่ยนมุมหน่อยดีกว่า นี่ถ้าทำเป็นด้ามไม้ ด้ามพุดเดิ้ลนี่ love เลยนะเนี่ย เสียอย่างเดียวไม่ใช่ด้ามพุดเดิ้ล ผมเป็นคนไม่ชอบด้ามเต็มอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าด้ามเต็มไม่ดีนะครับแต่เป็นแบบ อารมณ์ประมาณว่าชอบมองคันที่มันมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ที่ด้ามคัน ด้ามเต็มก็มีข้อดีครับเรื่องจับถนัด หวดเหยื่อดี มีตามอยู่ตามมาโฉบ ก็ตามนั้นครับ พักกล้องเอา เดี๋ยวเจอกันตัวหน้าครับ อ่ะมาครับตื้อจนได้ตัว อันนี้เข้าใจละเว้นไว้แบบนี้นี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอามือลงล็อกได้พอดีเลยตรง foregrip โฉบแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับปลาบึกนี่ไม่อยากให้โฉบ ดู action Ryoko บาริสต้ากัน คันอะ weight 8-25 action เนี่ยน่าจะเป็น น่าจะ moderate เหมือนกันครับลงจนถึงกลางคันเวลางัด แล้วน่าจะลงจนถึงโคนคันเลยด้วย ลองยกก็ก่อนดิ ไม่หนักหน่วงมากเท่าไหร่ไม่ใช่บึกแน่นอนน่าจะเป็นโฉบเทพา ลิฟคันดีมากเลยนะครับลิฟคันดีเลยแหละ ดูคันที่ดีดตัวกลับนะครับผมไม่ได้เยอะนะผมไม่ได้ดึงด้วยนะ ลิฟคันดีจัดๆเลยได้อยู่ครับลิฟคัน สำหรับน้าที่หาคันสัก7 ฟุต ส่งเหยื่อดีๆท่อนเดียวแล้วเป็นคนชอบด้ามเต็ม ราคาไม่แรงด้วยครับ990กับเป็นคนที่ชอบคันนุ่มๆ คันที่เยอะแล้วรู้สึกนุ่มๆไม่แข็ง เนี่ย ตรงทางเลยครับ ดู action คันที่ลงครับ คันลงแบบนุ่มๆดิ ก็เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกถ้าติดเอาขึ้นได้ก็จะพยายามตัวเดียวเลยเพราะว่าตัวเดียวก็เห็น action กันแล้วครับกับเทพา ผมก็ยังยืนยันนะสำหรับ นานาที่แบบ มาถามว่าคันมันจะไหวกับชะโดไหมครับนะ อยากให้มาลองเทพากันดูสักดอกหนึ่งครับแล้วจะรู้ครับว่าทำไมผมต้องบอกว่าถ้ามันรอดเทพาไปได้เนี่ย อะไรมันก็รอดครับนะ ยกเว้นเอาไปอัดพวกนู่นเลยสเตอร์ช่องสเตอร์เจียนหรือว่าเอาไปอัด yellowfin tuna อะไรอย่างนั้นนะค่อยว่ากัน ถ้าสำหรับปลาล่าเหยื่อในไทยนะผมว่าสบายๆรอดเทพาไปได้เนี่ยอยากให้มาลองโดนกันดูครับ ลีลาพี่เขานี่เหลือกินเหลือใช้ครับ วิ่งสวน เอาคีบปาดสาย ตามเพื่อนมาลุม เป็นปลาที่เยอะสนุกครับแล้วเขาก็ไม่ยอมง่ายๆ นะโฉบ พละกำลังเหลือเฟือจริงครับเทพา ต้องบอกว่าเทียบกันแบบ เปรียบมวยนะครับกับนักมวยเนี่ยปอนต่อปอนเนี่ย แรงเขาดีกว่าบึกเยอะเลยครับเทพา เทียบกันปอนต่อปอนนี่บึกไม่ได้กินแน่นอนครับ โฉบอย่างเงี้ยต้องพยายามงัดลอยไว้ครับ อย่าให้หางเขาลงน้ำ หางลงน้ำได้คุยกันอีกยาวเลย ช่วงนี้ต้อง อัพไปเรียกยอดใน TikTok หน่อย ก็จันนี้นะครับกับ เรียวโก บาริสต้าเฟสเตด คัน7ฟุต weight 8-25 ใช่หรือเปล่า 8-25 งัดอยู่อย่างเดียวครับไม่เทพาก็ช่อนอเมซอน หรือปลาบึก ก็ดูไซส์ครับดูลิฟคัน ไม่ได้ดึงกลับนะครับ ลิฟคันมันลังไว้เอง เหลือๆก็เดี๋ยวขอตัวไปเอาปลาขึ้นก่อนครับ แล้วเจอคลิป test เต็มๆกันตอนวันจันทร์ ไม่เล็กด้วย ตัวเดียวปิดเกมได้เลย ได้เวลาเก็บแล้ว มามะ แวดปุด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 แวด อ๋อสาย PE เนี่ย มีนะหลายท่านถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ PE ของอะไรครับ PE จีนของคันของจริงคัน PE จีนจริงครับเบอร์ริดิส นี่ก็สั่งมาเพิ่มอีก2ม้วนเดี๋ยวเอามารีวิวให้ ได้เห็นกันเต็มๆว่าเฮ้ยนะ PE จีนจริงเหรอ PE จีนจริงครับ เนี่ยแล้วก็เงื่อนที่ผมผูกประจำ ซ่าแค่ไหนก็หนีไม่รอดครับ โอ้ action โคตรสวยอะเรียวโกะ ทำไมไม่ทำด้ามพุดเดิ้ลวะ เอาไปปัดพุดเดิ้ลเองดีกว่า ยกหางไว้เนียนๆฉันจะเอาตัวขึ้นฉันจะได้ ปิดคลิปได้ทีเดียว โอ้ตัวนี้สวยด้วย ช่วงนี้น้ำตื้นมากครับเป็นอะไรที่ต้องระวังสุดๆ มุมไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ มาปิดคลิปได้เลย คลิปจะได้ไม่นาน ติดหางเนี่ยเย่อเหนื่อยเอาเรื่องครับ ก็ตามนี้เลยครับ ลิปดี เซนมี action สวยอะลงแบบ โค้งทั้งคันสวยเสียอย่างเดียวเลยครับด้ามไม่ใช่พุดเดิ้ล ไม่รู้ว่า เดี๋ยวโมด้ามดีกว่าเปลี่ยนเป็น พุดเดิ้ล อ๋อเดี๋ยวได้ทำคลิปโมด้ามด้วยส่วน น้าที่มองอยู่หาคันยาวๆ7ฟุต weight กำลังสวยเลย 8-25 ดีเดียมัน จัดได้เลยครับ Ryoko บาริสต้าเฟสเตท ไม่ผิดหวังกับคันราคา 990 ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับคันค้างอาบูกาเซียแฟนตาซิสต้ายาใบคลิปนี้ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ